สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นเกรดไฟนะคะ กลับเข้าสู่บทเรียนในวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องของลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
คืออะไรพันธุกรรมเนี่ยคือลักษณะที่ถ่ายทอดจากรุ่นหนึ่งไปยังอีกรุ่นหนึ่งได้นะคะ ในภายในพันธุกรรมก็จะมีทั้งลักษณะเด่นและลักษณะด้อยถูกไหมคะ ลักษณะเด่นคืออะไร ถูกต้องนะคะ ลักษณะเด่นเนี่ยก็คือลักษณะที่แสดงออกภายในในรุ่นลูก 100% ส่วนลักษณะด้อยเนี่ยเขาจะแสดงออกมาในรุ่นหลานเพียงแค่ 25% นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทบทวนกันเลยนะคะ ลักษณะทางพันธุกรรมหมายถึงลักษณะการถ่ายทอดของสิ่งมีชีวิตจากพ่อแม่ไปสู่ลูกนะคะ หรือจากรุ่นหนึ่งไปยังอีกรุ่นหนึ่งได้นั่นเองนะคะ อย่างเช่นลักษณะการถ่ายทอดของพืช ของคนและของสัตว์นะคะ สีดอกเห็นไหมคะ หรือจะเป็นลักษณะของสีผม หรือจะเป็นลักษณะของขนสัตว์ก็ตาม การถ่ายทอดพันธุกรรมของมนุษย์นะคะ เช่น teacher เคยสอนไปแล้วว่า T ใหญ่จะแทนลักษณะเด่นและ T เล็กจะแทนลักษณะด้อย ในข้อนี้เนี่ยเขาให้ T ใหญ่ แอลลีนของมนุษย์ผมหยิก ผมหยักโศกก็คือผมหยิกนะคะ เป็นลักษณะเด่นนะคะ ส่วน T เล็กเป็นผมตรงนะคะ เป็นลักษณะด้อยนะคะ <coughs> คราวนี้มาดูรุ่นพ่อแม่นะคะ ถ้าพ่อผมหยิกแม่ผมตรงนะคะนักเรียนจะเห็นว่าพ่อเนี่ยเป็น T ใหญ่กับ T ใหญ่ ส่วนแม่เป็น T เล็กกับ T เล็ก ตามที่เราเคยเรียนนะคะ เมื่อเขาทำการผสมกันถูกไหม รุ่นลูกนะคะ เขาจะแตกออกมาได้เป็นแบบนี้นะคะ เป็น T 2 T แล้วก็ 2 T เหมือนกัน รุ่นลูกก็จะมีการผสมกันนะคะ ระหว่าง T ใหญ่กับ T ใหญ่นี่ ก็จะมาจากตัวนี้ ก็จะมาจากตัวนี้นะคะ ผสมกับตัวนี้ นะคะ ก็จะได้เป็นตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ จากลักษณะดังกล่าวเนี่ยจะเห็นได้ว่า ลูกเนี่ยจะมีลักษณะเป็น T ใหญ่กับ T เล็กใช่ไหมคะ T ใหญ่เนี่ยผมหยักศก ส่วน T เล็กเนี่ยผมตรง แต่ดูลักษณะแล้วเนี่ยลูกผมหยักศกหมดเลยเพราะอะไรคะ เพราะมันมีตัว T ใหญ่ที่เป็นลักษณะเด่นคลุมอยู่นะคะ หรือทุกตัวเป็นลักษณะเด่นทั้งหมดนะคะ อันนี้คือรุ่นลูกนะ มาดูลักษณะการถ่ายทอดของสัตว์กันดูบ้างนะคะ A เป็นปลาสีดำ A ใหญ่ A เล็กเป็นปลาสีขาว รุ่นลูกที่ออกมานะคะ รุ่นลูกก็จะเป็น A ใหญ่ A เล็กกับ A ใหญ่เล็กทั้งหมด ซึ่งจะมีลักษณะเป็น ขน ตัวดำทั้งหมดนะคะ แต่เมื่อเรานำรุ่นลูกมาผสมพันธุ์กันอีกทีหนึ่งนั่นเองเห็นไหมคะ ในเซลล์ก็จะมีทั้ง A ใหญ่ A เล็ก A ใหญ่ A เล็ก เมื่อมันผสมพันธุ์กันรุ่นหลานจะมีลักษณะดังนี้ A ใหญ่ A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก A ใหญ่ A เล็ก แล้วก็ A เล็ก A เล็กนะคะ ตัวที่เป็น A ใหญ่ A ใหญ่เนี่ยโอ้ยดำ 100% เหมือนพ่อเป๊ะเลยนะคะ ส่วนที่เป็น A ใหญ่ A เล็กเนี่ยก็เป็นสีดำที่มีลักษณะเป็นยีนเด่นผสมกับยีนด้อยถูกไหมคะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะเราเห็นว่าจะมีลักษณะเป็น A เล็กกับ A เล็กซึ่งเป็นตัวขาวเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยในลูกรุ่นที่1 teacher เคยบอกว่าในลูกรุ่นที่1นะลักษณะที่แสดงออกนะคะ จะเป็นเด่น 100% ลักษณะส่วนอันนี้นะคะจะเป็นเด่น 3ด้อย1นะคะเขาจะเรียกว่าอัตราส่วน3ต่อ1หรือ75ต่อเปอร์เซ็นต์ต่อ 25% นะคะ เนี่ยเห็นไหม3ต่อ1เหมือนกันนะคะอ่ะคราวนี้มาดูการถ่ายทอดลักษณะของพืชดูบ้างนะคะ A ใหญ่ A ใหญ่เป็นความสูง ส่วน A เล็กเนี่ยเป็นความเตี้ยนะคะ มาดูรุ่นลูกนะ รุ่นลูกเนี่ยจะมีลักษณะเป็นอย่างไร รุ่นที่1นะคะ เราบอกอยู่แล้วว่ามันเป็น A ใหญ่ A เล็กก็คือ เด่น 100% ทุกต้นสูงหมดนะคะ พอนี้พอมาดูในรุ่นหลาน พอแยกออกมาปุ๊บ รุ่นหลานก็จะมีลักษณะเหมือนปลาตัวเมื่อกี้เลยค่ะ จะมี A ใหญ่ A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก A ใหญ่ A เล็ก แล้วก็ A เล็กกับ A เล็กนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย A เล็กกับ A เล็กตัวนี้เนี่ยเป็นลักษณะด้อยนะ เขาจะบอกว่าอัตราที่ปรากฏก็คือลักษณะเด่นต่อลักษณะด้อย เด่นมี3เห็นไหมคะ เนี่ยเด่นมี1 1 2 3 ส่วนด้อยเนี่ยมี1เด่น3ด้อย1นะคะ ในรุ่นหลานนะ
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการถ่ายทอดลักษณะเด่นลักษณะด้อยนะคะ teacher หวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะ เดี๋ยวคาบต่อไปเราจะมา ทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนจนจบคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ